อึ๊บ อึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บ
โอ้ย โอ้
แม่
ยเมื่อยอ่ะ
เมื่อยมากเลยเมื่อกี้
เมื่อย
เมื่อคืน
ไปปีนอะไรอะไปปีนเขาอะไรนะเขาเอเวอเรสต์เออ
เอเวอเร สต์ เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอะง่วงมากเลย
อืมเมื่อย มาทำอะไรกันอยู่อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราเปิดคลิปวิดีโอไว้ใช่ไปเล่นแต่งตัวก่อนเร็วเร็วเฮ้ย
แป๊บนึง มามาเริ่มเริ่มเริ่ม
ฮัลโหล หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเด็กหญิงธีรดาลีวันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งในที่สิบเอ็ดค่ะ
ชื่อเด็กหญิงทัชชาวันหมาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งเลขที่แปดค่ะ
อืมซีรีนเขาก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมอาจารย์ต้องให้เราแนะนำตัวด้วยเพราะว่าเพื่อนๆของเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเราชื่ออะไร แต่ที่สำคัญอ่ะ เพื่อนไม่รู้ชื่อจริงของเราหรอกว่าเราชื่ออะไรใช่ไหม
ชื่ออะไรหรอ
อืมตอนตอนที่ปีที่แล้วที่ฉันอยู่ลอนดอนน่ะนะเพื่อนที่ลอนดอนฉันเรียกว่าคริสติน่าชื่อนาดาธีรดาไม่ได้เรียกกันหรอกมันจิ๊บจิ๊บอะนะ
นี่
อุ๊ย
เธอพ่อแม่ตั้งชื่อมาทำไมไม่รู้จักภูมิใจซะบ้างและที่สำคัญอาจารย์เขาสั่งอะไรมาก็ทำไปเถอะไม่ใช่บ่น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 
โอ๊ยค่ะฉันทำไมอ่ะ อืม
เข้าใจซะบ้างนะ
เธอรู้ไหม ตั้งแต่ฉันเข้ามาอยู่ที่สถาบัน IslamSantichon อาจารย์ประเสริฐมัสรีเป็นผู้รับใบอนุญาต ไม่มีใครกล้าผลักฉันขนาดนี้เลย ฉันอยากจะบอกเธอว่า ว่า ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาออกแบบกราฟิกด้วย Photoshop นะคะ หัวข้อเรื่องหน้าตาโปรแกรมนะคะ อืม การทำคลิปวิดีโอนี้มันก็ต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมคะ ว่าเราจะนำเสนอใคร
ใช่ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเรานำเสนอใคร เราจะนำเสนออาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินั่นก็คือ อาจารย์สมคิดเลวันนะคะ
เออสมคิดตีวัน
อยากเห็นรูปใช่ไหมคะแหมมีเสียงมาแล้ว โอเค นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เป็นไงคะ
หล่อไหมคะ
ใช้ Photoshop ที่อาจารย์เขาสอนมาโดยเฉพาะเลยนะเลยนะคะหล่อไหมคะ
<laughs> หล่อไหมคะหล่อไหมคะ
อ่าพอค่ะพอ
หล่อไหมคะ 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 โอเคพอละพอละพอพอ เห็นไหมหล่อไหมล่ะ เห็นไหมติดใจเลยใช่ไหม
<laughs>
เพื่อนๆก็คงรู้ใช่ไหมคะว่า ถ้าเป็นคลิปวิดีโอธรรมดาไม่มีแบบสีสันอะไรมาตกแต่งศิลปะมาตกแต่งเนี้ย
ใช่ใช่มันก็น่าเบื่อ
มันก็จะน่าเบื่อเราอาจจะหลับคาคอมก็ได้ใช่ไหมคะเพราะดูแบบมันพื้นๆไปเราก็เลยเอามาแต่งให้แบบ
มันอืม เลิศๆหน่อย
ไปกระตุ้นพระทัยของเพื่อนๆให้แบบ ให้รุกเร้าให้อยากจะดูคลิปวิดีโอของเราใช่ไหมคะ มันก็จะแบบเกี่ยวกับการแสดงละครนิดๆหน่อยๆเซิร์ฟๆเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม อยากเห็นใช่ไหมคะว่าเราจะทำยังไง โอเคค่ะ อดใจรอสักครู่นะคะ
<laughs>
ทำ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 
โอ้ยชีวิตฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วฉันจะฆ่าตัวตายฉันอยากเอาไม้จิ้มฟันแทงคอให้ตายไปเลย
โอ๊ย คุณคะคุณ คุณจะคิดฆ่าตัวตายนะคะคุณ คุณคะ
โอ๊ย
คุณ คุณคะคุ
ฉันจะตายเพราะคุณนั่นแหละไปไปไป
คุณคะ คุณโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ตั้งใจ ที่คุณบอกว่าคุณไม่เหลือใครแล้ว มันไม่จริง เพราะคุณยังเหลือฉันนี่นะคะ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
แล้วคุณเป็นใครเหรอ
ฉันเป็นคนคนหนึ่งที่ห่วงใยเธอ บ่าของฉัน ทั้งสองข้างยังว่างสำหรับคุณเสมอ คุณมีปัญหาอะไร บอกฉันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ก็คืออย่างนี้นะคะ ฉันไปสมัครงานทุกที่ทุกแห่งทุกหนอาณาจักรจักรวาลพระราชวังฉันก็ไปมาหมดแล้ว และล่าเขาก็ไล่ฉันออกล่าสุดนะคะดิฉันก็ไปดาวอังคารมา
อ๋อ อือหือ
ไปบริษัทแห่งหนึ่ง
อือหือ
เขาให้ฉันไปทำอะไรรู้ไหมคะเขาให้ฉันไปชงกาแฟ
อือหือ
ฉันบอกกับเจ้านายว่า
อือหือ
ฉันอยากจะเป็นเลขา
กาแฟมันได้ราคาเท่าไหร่อะแบบเงินเดือนอะนะ
มันแค่ล้านกว่าฉันอยากเป็นเลขามันได้ตั้งหมื่นหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ฉันรับไม่ได้ที่เจ้านายบอกว่าให้ฉันไปชงกาแฟ
อือหือ
ฉันรับไม่ได้จริงๆ
ทำยังไงต่ออ่ะ
เจ้านายเขาก็ไม่ฟังฉันเลย
อ๋ออือหือ
ฉันก็เลยตัดสินใจ
อือหือ
เอาช้อนจิ้มคอเขาจะคอเขาตาย ทีนี้
อ๋อ
พยาบาลเขาก็มา
อือหือ
เขาก็ว่าฉันว่าคุณทำอย่างนี้ไปทำไม ทำไมคุณไม่เอาค้อนทุบหัวเขาเลย
อ๋อ
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอับอายมากมาย ที่ไม่ได้เอาค้อนทุบหัวเขาแต่เอาส้อมจิ้มคอเขา
อืม โอ
มันทนไม่ได้จริงๆมันรันทดฉันจึงหนีมาฆ่าตัวตายอย่างนี้
้
ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
ทำไมคุณอยากเป็นคนเลวเหรอคะ คุณถึงแบบเสียใจอยากจะตายซะฉันอยากเป็นคนเลวเหรอคะ
ใช่ค่ะมีแต่คนบอกว่าฉันเป็นคนดีฉันรับไม่ได้ฉันอยากเป็นคนเลว คุณมีวิธีแก้ไหมคะ
อ๋อ คุณคะ คุณอยากเป็นคนเลวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉันมีวิธีทำค่ะ คุณอยากเป็นคนเลว คุณสามารถช่วยฉันได้ไหมคะ ถ้าคุณช่วยฉันได้คุณจะเป็นคนเลวต่ำช้าทรามที่สุดเลยค่ะ
เหรอคะ อุ๊ยดีค่ะ
ฉันน่ะ มีภาระอันหนักอึ้ง ที่แบกอยู่บนบ่าของฉันนั่นก็คือทำคลิปวิดีโอสอนการออกแบบกราฟิกด้วย Photoshop ซึ่งมีหัวข้อคือหน้าตาโปรแกรมนะคะ
อ๋อ
ฉันน่ะ ไปตระเวนหาทั่วประเทศไทยทั่วโลกแล้ว ทั้งผืนฟ้าและแผ่นดินไม่มีใครที่เก่งเรื่องหน้าตาโปรแกรมได้อย่างนี้เลย
โอ้
คุณ ฉันได้ข่าวว่าคุณ คุณเก่งมากเรื่องนี้ฉันเลยตระเวนหามาเจอคุณ
ถูกต้องค่ะ
คุณ คุณช่วยเล่าประวัติของคุณหน่อยได้ไหมคะ
ดิฉันคือดรศาสตราจารย์คุณหญิงทัชชาวันหมัดนะคะ
อืมค่ะ
เป็นลูกของท่านฟามี่ พิซซ่าฮัทนะคะคุณเคยได้เห็นดิฉันออกทีวีมั่งไหมคะ
ค่ะ อ๋อ เห็นค่ะ แบบแถวที่แถวแถวบ้านฉันนะคะ มีกวาดถนนเต็มเลยค่ะ แถวแถวบ้านเนี่ย ข้างบ้านเต็มเลยค่ะ
อุ้ยถูกค่ะถูกเขาให้ฉันไปกัด
อ๋อ ดีใจค่ะดีใจ
ให้ฉันไปกวาดขยะเขาบอกว่าฉันดีเกินไปแล้วเขาก็ยังออกทีวีให้อีกด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ คุณเก่งมากเลยนะคะ คุณจบมาจากไหนยังไงอะไรอะคะ
จบมาจากออกฟอร์ดค่ะโดยเรื่อง Photoshop CS5 พอดีค่ะ
อ๋อ อ๋อ งั้นคุณอยากจะเป็นคนเลวแล้วใช่ไหมคะ เตรียมพร้อมหรือยังคะ
ถูก ค่ะงั้นเราไปกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ อืม ต่อมาเราเอาการใช้งานดีกว่านะคะ การใช้งาน panel มาใช้ยังไงเหรอคะ เห็นพระอธิบายมาแล้วก็งงๆอยู่อะค่ะ
มันเยอะใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ก็มันจะรวมกลุ่มไอไอคอนที่ปิดซ่อนไว้
อ๋อ เหมือนกับว่าอยู่ในอันเดียวกันแต่ว่ามันซ่อนใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกไปปุ๊บ อ๋อ มันก็จะโผล่มา
มันก็จะง่ายต่อการเปิดใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันแสดง panel ที่กำลังใช้งานด้วยนะ
อ๋อ ตอนนี้เราก็ใช้งาน Palette Swatch อยู่ใช่ไหมคะ อ๋อ มันก็แสดงใช่ไหมคะ อืม
ก็แสดงชุดหัวโครงการ assessment ขณะเลือกใช้งาน
อ๋อ ขณะได้ใช้งานตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย อืม ชุดหัว หัวผู้กันใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อืม ต่อมาเป็นการเปิดเหรอคะ
การเปิด panel ใช่ไหม
การเปิด panel อืม เพราะว่าเวลาดิฉันเปิดอะไรนะคะ Photoshop CS ไฟเข้ามาบางที panel ตรงนี้มันหายเลยใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเปิดยังไง
อ๋อ
เราต้องทำยังไงหรอคะ
ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ Windows
Windows ใช่ไหมคะ
อืม แล้วก็เลือก
เลือก
panel ที่เราต้องการจะเปิด
panel ที่เราต้องการใช่ไหมคะ สมมติว่าเราเอา color ปึ๊บ อ๋อ มันก็มีอยู่แล้ว มันก็เลือกได้เลยใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
แล้วก็ที่สองนะคะ
หรือไม่ก็คลิกจากไอคอน panel ที่แสดงอยู่ก็ได้
สมมุติว่าเราจะใช้ color ใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกเพราะว่ามันแสดงอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันมีอยู่แล้ว ก็คลิกมาเราก็ใช้ได้
กด กดคีย์ลัดบนคีย์บอร์ด เอฟ แปดเพื่อ
เอฟแปด กดลัดทำไมหรอคะ อ๋อ
Panel
info
Info มัน
อ๋อ ถ้าเราจะใช้ panel info เราก็กด เอฟ แปด ได้ใช่ไหมคะ จะปิดก็ เอฟ แปด อืม ดิฉันก็สังเกตมาแล้วนะคะ เนี่ย พอเวลาเรากดไปอย่างนี้ใช่ปะ เนี่ยมันโผล่มาด้วยยุบยุบย่อย่อได้ อุ้ยแปลกอ่ะ เนี่ย มันจะมีลูกศรใช่ไหมคะ พอเรากดยุบก็ยุบไปแล้ว เวลากดยุบก็ยุบมากดเปิดก็เปิดมา มันยังไงหรอคะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ กดตรงสามเหลี่ยมนั้นใช่ปะ
ใช่ค่ะ สามเหลี่ยมมันจะมีให้ยุบหรือว่าให้เปิดออกมาได้ใช่ไหมคะ
มันขยายกรอบ panel ที่ซ่อนอยู่เหมือนกัน
อ๋อ นี่มันซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเปิดได้เวลาเราจะเก็บเราก็กดลูกศรใช่ไหมคะ
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ อ๋อค่ะ
มันยุบยุบย่อย่อๆได้เลย
ยุบยุบย่อย่อได้ใช่ไหมคะ นี่ไง มีได้หลายอันเลย
มันมี panel ด้วยเห็นไหมเห็นป่ะ
panel อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใน panel ก็มีนี่ไง ค่ะ พร้อมจะเป็นคนเลวหรือยังคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดโปรแกรม Photoshop CS ห้า ขึ้นมาใช่ไหมคะ ดิฉันขอถามเลยนะคะ ตรง บี อาร์ ด้านบนนะคะ บี อาร์ เอ็ม บี ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรหรอคะ
เขาเรียกว่า Application Bar ค่ะ
Application Bar ใช่ไหมคะ แล้วฝั่งซ้ายมือของ Application Bar ที่มีไฟล์ Edit เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหรอคะ Image ด้วย
Menu Bar ค่ะ
Menu Bar ใช่ไหมคะ อืม แล้วก็ถัดลงมาจาก menu bar บรรทัดที่สองยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหรอคะ
Option Bar ค่ะ
Option Bar ใช่ไหมคะ อืม ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยถัดลงมาจาก menu bar ด้านล่างบรรทัดที่สอง มาดูฝั่งขวามือดีกว่านะคะ ที่มีพวก Swatch Style Color เขาเรียกว่าอะไรหรอคะ
Channels
Panel ใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยด้านล่างของ Panel ที่มีช่องว่างอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหรอคะ
Workspace
Workspace ใช่ไหมคะ แล้วก็รูปภาพเนี่ยค่ะ มันมีชื่อไหมคะ เขาเรียกว่ายังไงหรอคะภาษาอังกฤษอะค่ะ
Canvas
เขาเรียกว่า canvas ใช่ไหมคะรูปอ๋ออืม แล้วก็เวลาดิฉันสังเกตนะคะเวลาเราเปิดภาพขึ้นมา ฝั่งซ้ายมือของฝั่งซ้ายมือบนของภาพเนี่ย มันจะมีขึ้นมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรหรอคะ
ชื่อไฟล์ภาพ
อ๋อ ชื่อไฟล์ของภาพใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเครื่องมือยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหรอคะภาษาอังกฤษอะ
Toolbox
Toolbox ใช่ไหมคะ อ๋อจำได้ค่ะดิฉันเคยเรียนมา เดี๋ยวให้คุณมาถามดิฉันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความจำของดิฉันด้วยนะคะ ค่ะถ้าดิฉันตอบผิดก็ทำโทษดิฉันได้เลยนะคะ
เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
อันแรกที่เป็นลูกศรนะมันคืออะไรคะ
มันคือ move ใช่ไหมคะ ใช้สำหรับย้ายภาพไปยังตำแหน่งใหม่หรือเรียกได้ว่า move tool ก็ได้ค่ะ
ถัดมา
ถัดมาเขาเรียกว่า rectangular marquee นะคะ ใช้สำหรับสร้าง selection เลือกขอบเขตบนภาพค่ะ
ถัดมา
มันน่าจะใช่ lasso ใช่ไหมคะ ใช้สำหรับสร้าง selection แบบคลิกลากเลือกได้อิสระค่ะ
หน้านี้คืออะไรคะ
Quick selection ใช่ไหมคะ ใช้สำหรับสร้าง selection ไปตามพื้นที่ที่คลิกลากเมาส์ผ่านค่ะ
หน้านี้คืออะไรคะ
Crop tool ค่ะ ใช้สำหรับตัดภาพเฉพาะส่วนที่ที่ต้องการใช้งานค่ะ
หน้านี้คืออะไรคะ
Eyedropper ใช่ไหมคะ Eyedropper tool นะคะ ใช้สำหรับเลือกสีจากภาพไปใช้งานค่ะ
หน้านี้คืออะไรคะ
Spot Healing Brush Tool นะคะ ใช้สำหรับคลิกแก้ไขจุดบกพร่องหรือลบริ้วรอยที่ไม่ต้องการบนภาพออกนะคะสำหรับใบหน้าของคุณก็เหมาะที่จะใช้เครื่องมือนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
หน้านี้คืออะไรคะ
Brush Tool ค่ะ ใช้สำหรับระบายสีหรือวาดลายเส้นกราฟิกค่ะ
หน้านี้คืออะไรคะ
Clone Stamp Tool นะคะ ใช้สำหรับคัดลอกภาพโดยเลือกพื้นที่ต้นฉบับไปสแตมป์ทับจุดที่จะแก้ไขค่ะ
หน้านี้คืออะไรคะ
History Brush Tool นะคะ ใช้สำหรับย้อนการปรับแต่งจาก Snapshot เพื่อสร้างเอฟเฟกต์พิเศษให้กับภาพค่ะ
เออแล้วเนี่ยยังลบอ่ะ
Eraser Tool นะคะ จะใช้ทับศัพท์เนี่ยนะคะ ก็คือใช้สำหรับลบพิกเซลบนภาพค่ะ
แล้วถังสีอ่ะ
ถังสีก็คือ Paint Bucket Tool นะคะ ใช้สำหรับลงสีในภาพแบบไล่เฉดสีหรือโทนสีแบบไล่ระดับนะคะ
หยดน้ำ
จุดนั้นก็คือ Blur Tool นะคะ ใช้สำหรับปรับลดความสว่างให้มืดลงนะคะ ลดความสว่างค่ะ
แล้วลงมา
ลงมาก็คือ Dodge Tool นะคะ มันก็จะตรงข้ามกับ Blur Tool ก็คือเพิ่มความสว่างให้กับภาพค่ะ
แล้วปากกา
ปากกาก็จะทับศัพท์เหมือนกับยางลบเนี่ยใช่ไหมคะ ก็คือ Pen Tool นะคะ ใช้สำหรับระบายสีหรือว่าวาดเส้นได้ค่ะ
แล้วทีอ่ะ
T นะคะก็คือ horizontal ขอโทษนะคะ ขออภัยค่ะ horizontal Type Tool นะคะ ใช้สำหรับพิมพ์ข้อความและเลือกฟอนต์ที่ต้องการพิมพ์ลงไปบนภาพถ่ายค่ะ
แล้วลูกศร
หรือว่า หรือว่าที่เราเรียกกันก็คือฟอนต์ที่แบบที่การเขาเรียกว่าไงเครื่องมือที่ใช้พิมพ์ข้อความอะค่ะ
อ๋อ แล้วลูกศรอ่ะ
ลูกศรนะคะก็คือ Patch Selection Tool นะคะ ใช้สำหรับเลือกเส้นพาธเพื่อปรับแต่งหรือแก้ไขได้ค่ะ
แล้วเนี่ย
อืมน่าจะใช่ Rectangle Tool ใช่ไหมคะ ใช้สำหรับวาดรูปทรงสำเร็จหรือว่าวาดสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือว่าทรงกลมวงรี หรือว่ารูปหลายเหลี่ยมได้นะคะ
แล้วมืออ่ะมือ
มือก็จะทับศัพท์เหมือนกับยางลบยางลบหรือว่าปากกานะคะ ก็คือ hand tool hand แปลว่าอะไรคะ มือนะคะ ก็คือใช้สำหรับลากเลื่อนภาพไปยังตำแหน่งที่ต้องการบนภาพค่ะ
แล้วเนี่ยแว่นขยาย
แม่ขยายก็คือ zoom tool นะคะ ก็ใช้สำหรับซูมภาพหรือว่าซูมออกก็คือถ้าสมมุติว่าเราซูมเข้าไปภาพมันก็จะขยายขึ้นเห็นได้ชัด ถ้าซูมออกก็จะไกลขึ้นนะคะ
แล้วสีอ่ะ
สีนะคะเราจะเรียกว่า foreground และ background ก็ได้นะคะ ใช้สำหรับเลือกไล่สีสลับสี foreground และ background บนภาพค่ะ
แล้วกล้องอะ
อันสุดท้ายใช่ไหมคะ Quick Mask Mode นะคะ ใช้สำหรับคลิกสลับโหมดแก้ไขภาพระหว่าง Quick Mask กับ Standard นะคะ โอเค จบแล้วดิฉันจำได้ด้วย อืม
อาจารย์อะไรสอนคะเนี่ย
อ๋อ อาจารย์สมคิดลีวันค่ะ เขาเก่งมากเลยนะคะ ต่อมาเรามารู้อย่างอื่นดีกว่า ดิฉันยังงงเยอะอยู่เลยนะคะ ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันยังงงอีกเยอะแยะเลยค่ะ ดิฉันขอถามเลยนะคะ เนี่ย ดิฉันพอเวลากดใช่ไหมคะเนี่ยกดมา มันจะมีสามเหลี่ยมตรง toolbox ใช่ไหมคะ สามเหลี่ยมตรงเครื่องมือเนี่ยพอเรากดมา
อ๋อ
มันก็จะมีเครื่องมือโผล่มา มัน ดิฉันอยากจะถามว่ามันคือเครื่องมือที่แบบอันเดียวกันหรือว่าคล้ายๆกันปะคะ
มันจะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายกัน
ที่คล้ายกันใช่ไหมคะ อืม มันก็จะมีหลายอันเลยเราจะสังเกตได้จากสามเหลี่ยม
อืมข้างล่าง
ของข้างล่างใช่ไหมคะ เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย สามเหลี่ยมเห็นไหมคะเนี่ย สามเหลี่ยมเล็กๆค่ะ ดิฉันก็เห็นสามเหลี่ยมอยู่นะคะ อีกที่หนึ่งคือที่ panel นะคะ เนี่ย นี่ที่ panel เลย กดไปปุ๊บ กดไปปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นมาอีกเลยเนี่ยค่ะ ขึ้นมาเยอะแยะเลย มันก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันเนี่ยค่ะ
มัน
มันเป็นเครื่องมือเหมือนกันปะคะ
เป็นเครื่องมือที่ถูกซ่อนไว้เช่นกัน
อยู่ใน panel ใช่ไหมคะ อืม แล้วก็ใช้งานได้ใช่ไหมคะ เวลาเรากดมา ใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็ดิฉันอยากจะรู้ว่า panel เนี่ยมันเปิดใช้งานยังไงหรือว่าทำเขาเรียกว่าไงเปิดใช้งานหรือว่าใช้งานยังไงอะคะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
เอาใช้งานก่อนนะคะ
อืม การใช้งานใช้ยังไงหรอคะ
มันก็ใน Photoshop อะ panel มันมีจำนวนมากใช่ปะ
ใช่ค่ะ มันจะมีทั้ง swatch style color อะไรอย่างนี้เยอะแยะเลยค่ะ เราจะใช้งานยังไงหรอคะ
ก็หนึ่งนะ
อืม
ปุ่มรวมไอคอนที่ปิดซ่อนไว้
อ๋อ เนี่ยนะ มันซ่อนกันอยู่ใช่ปะสมมติว่าเรากด swatch อ๋อ มันก็จะแสดงใช่ปะคะเนี่ย แสดงว่าเรากำลังใช้งาน palette swatch อยู่ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
มันก็แสดง panel ที่กำลังใช้งานอยู่ด้วย
ตอนนี้เราใช้กำลังเรากำลังใช้ palette swatch ค่ะ
แล้วก็แสดงชุดหัวผูกการ adjustment ขณะเลือกใช้งาน
อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ใช่ปะคะ อืม ชุดหัวพู่กันค่ะ
ต่อไปการเปิด panel นะ
การเปิด panel ค่ะ อืม ดิฉันสงสัยเวลาดิฉันเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย เข้ามาใน Photoshop CS ห้า บางทีตรง panel ฝั่งขวามือของเราอะหายหมดเลยใช่ไหมคะ เราจะไปเปิดยังไงให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้ล่ะคะ
อ๋อ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Windows
Windows อ๋อ นี่ค่ะ อืม
ก็เลือกชื่อ panel ที่เราต้องการเปิด
ที่เราต้องการเปิด อ๋อ เข้าใจค่ะ สมมติว่าเราจะเอา color ก็เปิดมาใช่ไหมคะอืม
หรือไม่ก็คลิกจากไอคอน panel ที่กำลังแสดงอยู่
อ๋อ แสดงอยู่นี้ใช่ไหมคะ สมมติว่าเราจะใช้ เราจะใช้ palette swatch เราก็ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ กดไปเลยจะเอาตรงนี้มันใช้งานอยู่
ถ้าเราต้องการจะเปิด Panel Info นะ เราก็คลิกที่เอฟ
Info
แปด
เอฟ แปด มันเป็นทางลัดป่ะคะ
ใช่ใช่เป็นคีย์ลัด
ทางลัดเป็น ทางลัดคีย์ลัดใช่ไหมคะสำหรับเราจะเปิด Panel Info เราก็กด เอฟ แปด ได้เลยใช่ไหมคะ ดิฉันสังเกตอย่างหนึ่งนี่พอเวลาดิฉันกดไปปุ๊บใช่ปะมันก็จะมีโผล่ขึ้นมาอีกเวลาเรากดมันก็ยุบได้อะเขาเรียกว่ายังไงช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
อ๋อ มันเป็นปุ่มสามเหลี่ยมใช่ปะ
ใช่ค่ะ ก็มันจะยุบยุบย่อๆได้ค่ะเนี่ยค่ะ
มัน มันมีไว้เพื่อขยายกรอบ panel ที่ซ่อนอยู่
อ๋อ มันซ่อนอยู่เราก็สามารถกดแล้วก็คลิกใช้งานได้ใช่ไหมคะ อืม
มันเป็น panel ที่ถูกซ่อนไว้ด้วยนะ
อืม มันซ่อนไว้
ถ้าจะเปิดออกมา เห็น panel ป่ะ
เราก็ให้มันออกมาเห็นแล้วค่ะเนี่ยอืม โอเคค่ะ จบแล้วใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ยเยอะแยะวันนี้ฉันได้ข้อมูลเยอะแยะเลยนะคะสำหรับวันนี้
จบแล้วค่ะ
ขอคุณมานั่งตรงนี้นะคะเราจะจบรายการกันแล้วค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนดังกล่าวที่ได้กล่าวมานะคะ ก็คือหน้าตาโปรแกรมของ Photoshop CS ห้า นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอมาอัพไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็ขอได้รับความขอบคุณจากเด็กหญิงจิรดาลีวันและเด็กหญิงทัชชาวันหมัดนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งโรงเรียน IslamSantichon นะคะสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์